สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะ
ผีหลอกเจ้าติ
ป๊าดติโถ่มาแบบน่าย้านเลยเดะเป็นตาย้านตาย้านเดะมาเมื่อคืนนี่
เจ้าฝันบ่
บ่ฝันล่ะ ฝันจั่งใด
ป๊าด
บักคักคักเนี่ย ตาสองตาเลยเห็นน่ะ
เห็นบักจังๆเลยจังเบอร์เลย
เห็นจังจังเลยก็เลยว่าโอ๊ยนั่งนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ผู้เดียวตอนแรกอะ
อืม
อืม
นอนไปไปอิหยังคือก๊อกแก๊กว่าซั้นตอนแรกเสียงก๊อกแก๊กก่อนเดะ
อืม อืม
เสียงดังก๊อกแก๊กแต่บ่มีอิหยังก็เลยเอะใจ เห็นตั้งแต่ส่องหน้าต่างเห็นตั้งแต่โอ้บักใหญ่หนึ่งน่ะ ผู้ชายร่างใหญ่ดำปึ๊ดเลย
ก็
อืม
อืม
ร่างใหญ่ดำปึ๊ดเลย
อืม
ก็เลยว่า โอ๊ย เอาบ่เด้อวะก็เลยจอบเบิ่งจอบอีกก็ยังเห็นอยู่คือเก่าบ่ไปไสเดะแต่ว่าบ่มีโตแหมบ่มีโตมีแต่หัว
อืม มีเครื่องตัว
มีครึ่งโตแม่น
มีครึ่งตัวบ่
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายมีครึ่งโตผู้บักใหญ่ดำคึลืออยู่
อืม
อืม
คือจักสิสูนอิหยังบุนี่ทรงสูนอยู่แหมทรงแบบสูน
ผีผู้ชายมาหาทรงศูนย์ศูนย์
อืม สูนน่ะสูนอิหยังบ่รู้คือกันก็เลยว่าโอ๊ยฮึไปเก็บผักติ้วเพิ่นบ่เพิ่นสูนบ่เพิ่นขอเพิ่นบ่บ่บอกเพิ่นบ่ดอก
ไปเก็บอยู่ไสล่ะ
ไปเก็บอยู่มานาอั่นนี่หม้องสระเขาเจ้านี่แหม
อืม
ตอนแรกก็โดดอยู่แล้วเมื่อวานนี่
อืม
ตามเลย เต็มที่เลยแรงด้วย
ตามอยู่ไส
อยู่สระเพิ่นนี่
โอ้ ไปเก็บผักติ้วอยู่คูสา
คือจั่ง แม่นเออ ดึกคือจั่งคน
สาใดสา อั่นหม้องหม้องย่าอยู่ย่าสิเหี้ยนบ่
สระอั่น พู้นหม้องพู้นล่ะ บ่เลยไปพู้นน่ะหม้องสระยายหยังเกาะรึชื่อเลาล่ะ
อืม บัดนี้กลางคืนมานำเลย
มาเลยค่ะแบบโมโหเลย
เห็นอยู่ไสข้างหน้าต่างบ่หรืออยู่ไส
หน้าต่างเลย
เจ้าลุกขึ้นมาอิหยังจั่งเห็น
อืม
ว้ายตอนแรกมาเหี่ยวเข้าใจบ่เสียงก๊อกแก๊กก็มาเหี่ยวเนาะ
อืม
อืม
มาเหี่ยวแล้วมันบ่เซาบัดนี้ก็ลุกโพโวขึ้นมาก็เห็นเลย ยืนจั่งซี้เลย
เจ้าเปิดผ้าม่านเบิ่งบ่
เปิดผ้าม่านเลย ยืน ยืนเทอเร่อเลย มันเพิ่นสิให้เห็นแต่รูปจั่งซี้แหมรูปหน้าสิบ่บ่หันมา
แต่ว่าบ่แม่นคน
บ่แม่นคนร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะว่ามีเครื่องตัว
โตดำ มีครึ่งโตดำ
อืม
มีแต่หัวน่ะมีแต่หัวกับตัวลอยแหมแบบคือจั่งบ่มีบ่เป็นคนเลยอะ
อืม
ร่างบักใหญ่ดำคึลืออยู่
ป๊าด
ก็เลยบอกก็เลยย่างมาก็เลยบอกนั่งอยู่ผู้เดียวได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วค่อยเอิ้นยายดวงยายดวงข้อยเห็นผีแหมว่าซั้นบอกยายดวงมา
อืม
จักสิเว้าให้ผู้ใดฟังเห็นเขานอนเนาะก็บ่อยากกวนเนาะก็เลยนั่งอยู่ผู้เดียว
อืม
นั่งอยู่หั้นล่ะก็เลยว่าโอ๊ยรึเขานำกูมาบ่ดอก
แต่ว่าบ่แม่นคนคักคัก
บ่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 แม่นคนร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าเห็นเครื่องตัวบ่
เออเห็นครึ่งตัว
มีเครื่องตัวผู้ชายเฒ่าบ่
ผู้ชายห้าสิบอะ
รุ่นห้าสิบปีนี่
ประมาณห้าสิบ
อืม
แม่นรุ่นห้าสิบ
เอ้า รอบแรกเจ้าก็ปล่อยห้าสิบเลย
แม่น เลาก็ห้าสิบคือเก่า
บ่แม่นผู้มานอนนำน่ะบ่
เอ้า ก็ยังว่ามันสูนบ่ดอก
อืม
บ่รู้
ผู้ชายรุ่นห้าสิบปี
อืม รูปหน้าก็รูปหน้าผู้เก่าด้วยนะ
อ
เบิ่งข้างข้างรู้เลยว่าเป็นคนผู้เก่า
ืม
รูปหน้า
อืม
เห็นฮอดหน้าตา
เออ เห็นฮอดรูปหน้าตาเลาผู้หน้าตาแหลมแหลมเนาะ
อืม
แต่ว่าเลา
เลาอ้วนบ่
บ่อ้วนแหล้วมันดำอะ ดำ
ตัวดำคือลือเลย
ตัวดำขะลือเลย
อวบบ่
ทรงก็บ่ บ่อวบปานใด
แต่ว่าใหญ่
แต่ว่าใหญ่
ใส่เสื้อบ่บัดนี้
บ่ บ่ บ่ใส่
เสื้อบ่ใส่
บ่ใส่ บ่ใส่เสื้อ
แต่ว่าเห็นครึ่งตัว
เห็นแค่นี้
โอ๊ย แต่บ่แม่นคนดอกคันแนวนั้น
บ่ บ่เห็น
ที่แรกว่าแม่น
บ่แม่นเลย
อั่น เขามาลักรถติ
ตอนแรกว่ามันเขามาลักรถ มันก๊อกแก๊ก มันบ่มีหยังบัดนี้
อืม
อืม
ก็เลยลุกขึ้นมา มาเห็นก็เลยลงไปนั่งเล่น เล่นโทรศัพท์อยู่ผู้เดียวเมื่อคืนนี้
อืม
มันก๊อกแก๊กอีก ก็เลย โอ้ย มันบ่แม่นแล้วเด้อว่า หันผ้าม่านก็ ก็เปิดส่ำนี้เนาะ เมื่อคืนเนาะ ใหญ่เติบอยู่เด้อ
อืม
โอ๊ย มันบ่แม่นแล้วเด้อ ว่าเนาะ
เปิดผ้าม่านนอน
อุ้ย ครึ่งหนึ่งหั้นแหล้ว ครึ่งต่อครึ่งผ้าม่านเมื่อคืนนี้
เจอเลย
เจอเลย
บัดนี้ก็เลยปลุกกันไปเบิ่งติ
โอ๊ย สั่ว สั่วเราเห็นแล้วจั่งค่อยนั่งตัดสินใจ จนว่าโดนจั่งค่อยปลุกยายดวงมา
อืม
อืม
อือ
เห็นบ่บัดนี้
เห็นเขาเจ้านอนเนาะ
หนีล่ะ
ก็ไปแล้ว แวบเดียวเลย
อ
อืืม
ม
ให้เราเห็นผู้เดียวยังว่า เราเลยว่า
คือ รอบแรกเจ้นุชก็ให้มาห้าศูนย์ บัดมาเห็นผู้ชายเห็นแต่ผีผู้เก่านี่
อืม
แม่น
เจ้นุชตีเป็นตัวใดนี่
หือ
ตีเป็นตัวใด
หกห้า นี่แหล้ว นี่แหละ ห้าศูนย์นี่ล่ะ หกห้าศูนย์นี่แหละ
อืมตีเป็นหกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
อืม
ผู้ชายเนาะ
มีมีตัวเดียว <laughs> มันมี มันมีตัวเดียวบ่ไปไสมาไสเนาะ
งวดนี้สิไถ่ทองคืน
ว้าย ไปหาหมดล่ะ ใส่สร้อยพระอะเนาะ
เอาเจ้าก็จุดธูปบอกเพิ่นติเจ้ จุดธูปเก้าดอกบอกว่าแม่นผู้ใดนำก็ช่างว่าซี้
เออ
ให้ผู้ขาเลขผู้ขาแตกสามตัวเด้อก็ว่าซั้นตั่ว
แล้ว
อืม
แล้วบ้านเลขที่ล่ะ บ้านเลขที่ล่ะ
อืม
บ้านเลขที่เลขหยัง
หนึ่งสี่เก้านี่บ้านเลขที่ตรงเนี้ย
โอ้
อืม
งามอยู่เด้อ
แต่ว่ามักนี่มักหก มักหกห้าศูนย์
แม่น จั่งใดก็ห้าศูนย์ หกห้าศูนย์คือเก่า จั่งใดก็มาห้าศูนย์
อืม
อืม
คือเก่า ใจคือเก่า
หกห้าศูนย์
บ่เปลี่ยนแหม
อืม
อืม มายืนข้างหน้าต่างเลยบ่
เออ จั่งซี้เลย เปิด
อืม
อืม
ผ้าม่านเห็นเลยทันที บ่ต้อง <laughs> บ่ต้องฝันยากเลย
อืม
อืม บ้าน บ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้าเนาะ โอ๊ย บ่หั้นมันก็ออกสี่หกเนาะเจ้ เจ้าบ่กลับหัว
นะ
มื้อนี้สิกลับหัวให้เด้อ อั่น หกห้าศูนย์กับเก้าห้าศูนย์เนาะ
เออ
เจ้นุช มักตัวนี้บ่
นี่ตัวนี้ล่ะตัวเดียวแล้ว บ่มีตัวอื่นตัวนี้ บ่มีเลยบ่มี
อืม อือฮึ
ก่อน ก่อนสิ อั่น บอกเพิ่นน่ะ
อืม
ก่อนสิ ถ้าเจ้าสิให้ข้อยถูกเลขอีหลีน่ะ ให้เจ้ามาหาข้อยเด้อ
อ๋อ บอกเพิ่นมาหา
มาแล้ว ตอนแรกก็มาในความฝันมาแล้ว
อืม
มากอดมาหอมแล้วตอนแรกน่ะ
อืม บัดนี้มาอีหลี
นี่มาอีหลี โตจังจังมาคักคักเลย
เอายกเบิ่งจักบาท
มายืนเลย
อะ อย่าเอามือจับเลขนะ เออ เอาลง เออ โอ้ ของแท้ เจ้นุชเจอจัง ๆ 650 950 ค่ะ บ้านเลขที่ 149 เนาะค่ะ เจ้ก็ขอ อั่น ให้เพิ่นว่าให้แตกสามตัวตั่วเนาะ เจ้นุชจั่งสิได้ไถ่ทองคืน จุดธูปเก้าดอก
มาแบบเมื่อคืนนี่ทรง
เจอเมื่อคืนนี้เลยด่วนด่วน
แม่น
ตาตี่ตาลานเลยมื้อเช้านี้
โอ้ ทรงคือจั่งสูนอยู่ สูนให้เราใดก็บ่รู้จัก
อืม
อืม
อือ สูนอยู่เดะ สูน
ก็สิบ่650ผู้ชายผู้เก่า
เออ สูนแหม
รอบแรกให้มา
สูนอีหลีเบิ่งหน้ารู้เลยว่าสีหน้าคือสิสูน
50
เออ คือเป็นจั่งซั้นบุนี่
ศูนย์คักศูนย์แหน่แม่นบ่งวดนี้
เออสูนแหม
งวดที่แล้วเจ้นุชหมดดากพี่น้องงวดนี้สิเอาคืน
หมดดากเด้อ เอาคืน
มาเอาลงบัดนี้ ให้ให้เซาเซาบ่นี่
บ่
เซาซื้อซาจั่งซี้ให้เซาบ่
บ่เซา ก็ยังว่าบ่เซา
เจ้ ให้เซาซื้อก็บ่เซา
บ่
เอาอยู่หมุนไปหมุนมาจั่งซี้บ่
ของมักเนาะ ของมักเนาะ
เออ
มันเข้าในกระแสเลือดหลายจนออกบ่ได้แล้ว
เจ้นุชชอบ
ชอบ
ชอบดึงลอตเตอรี่เว้าง่าย
แม่น ชอบดึงลอตเตอรี่
เอ้า คัน
เดี๋ยวจักหน่อยก็สิไปดึงจักใกล้ใกล้ล่ะ
บ่ถูกก็บ่เป็นหยังดอกเจ้นุชก็ได้ช่วยรัฐบาล
แม่น แม่น
สลากกินแบ่งรัฐบาลเด้ เจ้าก็เอารางวัลใหญ่ใหญ่แหน่เด้อบัดรุ่นน่ะเอาคืนแหน่บาดนี้
เอาคืน งวดนี้สิเอาคืน
เออ
งวดนี้คักคักสิเอาคืน
นี่ สิไปซื้อตัวนี้แม่นบ่มื้อนี้
แม่น
650
แม่น เอาแค่นี้
อ่า เอาเป็นแนวทางจากเจ้นุชชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพิ่นเห็นเราก็บ่เห็นนำดอกพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมต่ำกว่า 20 ปีก็มีผู้ใหญ่คอยชี้แนะซุเที่ยเจ้สิฝัน
แม่น
เที่ยนี้เห็นคักคักบ่ฝันแม่นบ่
แม่น
ค่ะ เอาขอให้เจ้นุชโชคดีสามตัวตรงๆเด้อค่ะ งวดนี้ก็ได้ ขอบคุณเจ้นุชหลายๆค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ